สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ People Business ธุรกิจที่เกี่ยวกับคน ในโลกนี้มี ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และก็ Peopleware แล้วแต่ท่านถนัด แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ ท่านจะจับธุรกิจด้านไหน วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันให้กับท่านในเรื่องของ Peopleware ธุรกิจที่เกี่ยวกับคน หรือความเป็นมนุษย์ ท่านครับ หมู่มวลมนุษยชาติตั้งแต่อดีตปัจจุบัน มีความต้องการที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย การที่เราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ มีการเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่วันนี้ผมจะชวนท่านคุยและรับข้อมูลในส่วนที่ผมอยากจะแบ่งปันในเรื่องของ Peopleware ว่าทำยังไง การทำธุรกิจกับคนเนี่ย เราควรจะทำยังไงบ้าง ข้อแรกครับ Build yourself การสร้างตัวเอง สร้างตัวตนของตัวเอง ให้มีพื้นที่ยืน ท่านทราบไหมครับว่ากฎของมัสโลในขั้นแรก อาหาร ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยและเครื่องนุ่งห่ม ในขั้นต่อไปก็ความปลอดภัยความรัก สุดท้ายการมีคุณค่าการมีตัวตนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก กฎของมัสโลอยู่มาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นอมตะ ถ้าเป็นในเรื่องของศัพท์ทางการตลาดเราก็จะเรียกว่า brand personality บุคลิกภาพของตรา หรือจะเป็นองค์กรก็ corporate brand ตราองค์กร มีบุคลิกภาพยังไง ต้องมีตัวตนครับ build it yourself มีพื้นที่สร้างตัวตนขึ้นมาให้คนรับรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนมีความสามารถ ให้คนได้รู้ว่าเราเนี่ยเก่งเรื่องอะไร เด่นเรื่องอะไร ถ้านึกถึงเรื่องนี้จะต้องนึกถึงเรา ท่านเจอหรือยังครับ ไม่ง่ายครับ คนที่ค้นพบตัวเองเร็วที่สุดคือคนที่ชนะ เอาหัวใจครับ หัวใจที่เราเรียกร้องตอบโจทย์ข้อนี้ build มันจะผ่านอุปสรรคมากมายครับ ทั้งแพ้ แพ้ แพ้ แล้วค่อยชนะ มันจะสั่งสมประสบการณ์ สั่งสมความชำนาญจนเราเป็นเรา ข้อสองครับ build your leader พอ build yourself build your leader สร้างความเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำโดดเด่นกว่าศาสตร์การบริหาร ความเชื่อถือ ความเชื่อมั่น มีคุณค่ามากกว่าคนที่บริหารที่เก่งที่สุด ผมสมมุติอย่างนี้นะครับ มีอดีตประธานาธิบดีประเทศหนึ่ง บริหารงานได้สองสมัยครับ การบริหารงานเก่งฉกาจมากครับ ได้รับการยอมรับทั่วโลก แต่ภาวะผู้นำปรากฏว่า ไม่สง่างามครับ ไปมีอะไรกับเด็กฝึกงานในที่ทำงาน ไปมีอะไรกับผู้หญิงหลายๆคนที่ไม่ใช่บุคคลอันเป็นภรรยา นี่คือภาวะผู้นำลดลง ความน่าเชื่อถือลดลง ความมีคุณค่า ความนิยมในตัวลดลง Build Leader นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าการบริหารจัดการใดๆทั้งสิ้น ต่อให้เก่งที่สุด แต่ถ้าไม่มีภาวะผู้นำหรือความน่าเชื่อถือ ท่านประสบความสำเร็จยากครับในการทำธุรกิจกับผู้คน นั่นคือข้อที่สอง เราเข้าสู่ข้อที่สามคือ build your team สร้างทีมขึ้นมาครับ สร้างวัฒนธรรมของทีมขึ้นมา เราต้องการให้ทีมเป็นยังไงครับ เช่น เราต้องการให้ทีมตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลา เป็นมืออาชีพ คนไทยไม่สามารถที่จะก้าวสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วได้ เพราะขาดความเป็นมืออาชีพ ส่วนหนึ่งขาดการตรงต่อเวลา เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ทีมของเราก็เหมือนกันครับ บริษัทญี่ปุ่นที่มาทำงานในประเทศไทย ที่เป็นบริษัทผลิตสินค้าส่งระดับนานาชาติ และระดับโลกหลายๆบริษัท เขารู้ครับวัฒนธรรมคนไทย จิตใจอบอ้อมอารี มีน้ำใจสบายๆ บางครั้งก็อาจจะมาสายบ้าง ฉะนั้นทีมเขาต้องสร้างวัฒนธรรมการตรงต่อเวลา และเป็นมืออาชีพ คนไทยที่อยู่ในองค์กรญี่ปุ่น กลายเป็นคนตรงเวลา กลายเป็นมืออาชีพ การคิด การทำ การใช้ชีวิตเป็นแบบคนญี่ปุ่นเลยครับ นี่คือ build your team ข้อที่สาม พอมาข้อที่สี่ครับ build your business สร้างธุรกิจของเรา ธุรกิจของเราจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนครับ ธุรกิจของเราจะต้องมองให้ออกว่าเราจะพาองค์กรไปทางไหน โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้คน จะต้องเข้าใจผู้คน จะต้องสร้างสัมพันธ์กับผู้คนให้ได้ครับ Build your business เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ธุรกิจวันนี้ตอบโจทย์ในแต่ละอุตสาหกรรม ตอบโจทย์ในแต่ละประเทศแตกต่างกันไปตามบริบท ธุรกิจวันนี้เนื่องจากเราถูกล้อมกรอบด้วยโรคระบาด เราอยู่ในพื้นที่เล็กๆ แต่เราก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจด้วยการปรับเปลี่ยน mindset ของคนในองค์กร เพื่อติดต่อประสานงานกับผู้คนในทั่วโลก ทุกท่านครับ วันนี้ถ้าเราจะสร้าง people business หรือธุรกิจเกี่ยวกับคน ผมสรุปให้ท่านอย่างนี้นะครับ ข้อแรก build yourself สร้างตัวเองครับ ข้อสอง build your leader สร้างความเป็นผู้นำ ข้อสาม build your team สร้างทีมของเรา ข้อสี่ build your business สร้างธุรกิจของเราให้เติบโต ด้วยวัฒนธรรมของการเป็นมืออาชีพ นี่คือส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ People Business แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ